สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วภูมิใจนำเสนอรายงานผลการดำเนินโครงการเสริมสร้างความปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยสร้างวินัยบนท้องถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการดีๆที่มุ่งมั่นสร้างความปลอดภัยให้ลูกหลานของเราบนท้องถนนด้วยงบประมาณที่ได้รับจัดสรรจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย บาท เราได้นำไปพัฒนาและดำเนินการกิจกรรมต่างๆเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือลดการบาดเจ็บ และเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน เริ่มกันที่ผลผลิตที่หนึ่ง หลักสูตรการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย มีวินัยจราจร เราได้จัดอบรมจำนวนสามรุ่นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคม โรงเรียนทัพพระยาพิทยา และโรงเรียนซับม่วงวิทยาในด้านปริมาณมีผู้เข้าอบรม รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยสิบ คน ซึ่งบรรลุตามเป้าหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนทุกคนได้รับความรู้ความเข้าใจในการเสริมสร้างความปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยบนท้องถนน และสามารถนำทักษะที่ได้รับไปบูรณาการในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง ในด้านคุณภาพผู้เข้ารับการอบรมมีทักษะความรู้การขับขี่อย่างปลอดภัย และที่สำคัญคือมีทัศนคติที่ดีในการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามุ่งเน้นอย่างยิ่งภาพรวมของการดำเนินโครงการในผลผลิตนี้สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติจริง โดยอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนอย่างแท้จริง ผลการดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างน่าภาคภูมิใจ ทั้งการลดการบาดเจ็บ และเสียชีวิต การขับเคลื่อนงานความปลอดภัยทางถนนแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย การสร้างทัศนคติ และวัฒนธรรมการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่เดินทางโดยรถรับส่ง และการที่โรงเรียนมีระบบบริการด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนทั้งตัวชี้วัดด้านปริมาณและคุณภาพ โครงการนี้บรรลุผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงประสิทธิภาพและความสำเร็จของการดำเนินงาน ในด้านการบริหารจัดการงบประมาณยอดเงิน ที่ได้รับอนุมัติจากกองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถ ใช้ถนนจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ซึ่งจะดำเนินการส่งคืนกองทุนตามระเบียบต่อไป ถัดมาที่ผลผลิตที่สอง หลักสูตรอบรมการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนผู้ขับรถรับส่งนักเรียนผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คนมีความรู้และทักษะที่ได้รับไปบูรณาการในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพผู้เข้ารับการอบรมสามารถปฏิบัติงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วตระหนักถึงความสำคัญของผู้ขับรถรับส่งนักเรียน จึงได้จัดอบรมเพื่อให้พวกเขามีความรู้และทักษะด้านการขับขี่อย่างปลอดภัยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันและมีทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ และผลผลิตสุดท้ายที่สาม หลักสูตรการอบรมจราจรอาสาให้กับนักเรียน ในสถานศึกษาสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วผู้เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน ได้รับความรู้และทักษะด้านกฎหมายจราจรป้ายจราจรและสัญญาณจราจร รวมถึงการฝึกปฏิบัติจริงทำให้พวกเขามีความรู้และทักษะด้านการปฏิบัติงานจราจรและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้โครงการนี้ได้สร้างความตระหนักและเสริมสร้างความรู้ด้านความปลอดภัย ให้กับนักเรียนโดยตรง เพื่อให้นักเรียนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวินัยจราจร และลดอุบัติเหตุบนท้องถนน โครงการเสริมสร้างความปลอดภัยขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยบนท้องถนนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นก้าวสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยบนท้องถนนให้กับเยาวชนของเรา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วขอขอบคุณทุกภาคส่วน ที่ให้ความร่วมมือ และสนับสนุนเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคนอย่างยั่งยืนครับ